ตาเราก็ไม่ดีเลยไหลนะเต้เลยสามเลย
วางไม่เข้าแก้วนั่นแหละตา
สามผัวผัวมันก็ไม่ไม่รู้เอา
หมดแล้ว
ไป
เออตาก็ไม่เห็น
เราไปทำเถอะ อืมอืมรับผิดชอบแต่ผู้เดียว
แล้วคนเก่งเราคนเก่งไม่เป็นไร
อืม เออเออมา
เอาขนมจีน
เดี๋ยวกัน ขอหน้ามาสักหน่อยนะเอาเอาสักถุงค่ะ
สองถุงขนมจีนขาไก่กับขนมจีน
อันนี้จะเป็นร้าน
นี่ค่ะไป
ขายลอดช่องนะครับ
เออไม่ได้ค่ะ
ขนมจีน
ขนมจีนขาไก่ถุงหนึ่ง
ตายายนะครับ
แล้วก็ขนมจีน
ตาแกตาบอดนะครับผม
ขนมจีนเลยเหรอ่ะขนมจีนเครื่องเครื่อง
อ่ะตกลงฉันจะพูด
ขนมจีนเครื่องในไก่ถุงหนึ่ง
อืม อืม อยากโคกลาดขอโทษลูกเด้อถอยหน่อยลูกอืมกะทิมันหกลาดเลยสาดเซเลย
เออไม่เป็นไรขายดีมันขายดีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างบ้านทีหลังโอ้โหช่างมัน
ถ้ามันขายดีมันหกค่ะ มันไม่ได้ล่างหรอกค่ะ มันทำแล้วแบบจบเท่านั้นแหละ
เออ
เอามันเดี๋ยวนี้แหละค่ะ มันจะได้จบนะ ไปบ้านมันไม่ได้ทำหรอกมันไม่วางมันอืมวางลงมาได้ยังไงหลายจังหวัดต้องจบมาเลยเออใช่ว่าตายหาแล้วคงต้องหมดไม่ดูวะมา
เอาวางไม่ถูกแก้วเว้ยสูตรมันไม่เข้าแก้วอาปากแก้วไว้มันก็ลงนั่นแหละเนาะหก
เออเออเออเอา
หนูรับแล้วค่ะ
สูง
ไปรับนะ
ของใครค่ะ
น้องฟ้าจีนสอง
ค่ะผมจีนเอาตีนสองเลยเนอะ
เอาแม่เอาตีนหนึ่ง
เอาตีนหนึ่ง
ตีนหนึ่งเครื่องในหนึ่ง
เอามาเครื่องในหมดแล้ว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตีนหนึ่งตีนหนึ่งธรรมดาหนึ่งเนาะ
อะเอาพิเศษมาเลย
ใช่ เอาตีนสองเลยเนาะ
เอาตีนหก
อ่าตีนหกแบ่งกันคนละสามตีน
เออเครื่องในไอ้นั่นไม่ต้องเอาอย่างอื่นไม่ต้องเอา
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
เอาตีนอย่างเดียว
อ่าได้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 นึกออกแล้วค่ะได้แล้วค่ะนึกออกแล้วไม่ลืมแล้วค่ะนี่มันนึกไม่ออกมันลืมค่ะโอ้
อีกอันหนึ่งเอาเครื่องใน
บอกว่าเครื่องในหมูมันคิดตีนออกยังไง
เครื่องในมด
ในหมดเอาอะไรอ่ะ
ก็เอาตีนไง
เลือก แล้วอย่างอื่นมีไหม
มีสะโพกกับโอ๊กค่ะ
มีสะโพกเอาอก
อ่า
เอา เอาสะโพกแล้วกันอีกอันเอาสะโพกเลือดมีไหม
ก็หมดหลา
เอา
ตูดมาตูดมีนะ
สะโพก
ตูดมีนะไอ้มีเออสะโพก
มาแล้วผมครับ
มีค่ะ แต่ยังไม่ได้ไปใส่ไหรอเดี๋ยว
แก้วหรือถุง แก้วเนาะ
เอาใส่แก้วรอฉันเดี๋ยว
ขายดีมากเลยครับ
สะโพกตีนสี่สิบไอที่สองถุงหกสิบเป็นหนึ่งร้อย
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่มขนมจีนมีเครื่องเครื่องขนมจีน
เป็นหนึ่งร้อยค่ะ
เพิ่มขนมจีนถุงหนึ่ง
ร้อยสิบบาทค่ะ ของหวานเรากี่ถุง
ถุงอะไร
ของหวาน
ของมัน
สูง
ถุงหวานหก
นี่ร้อยสิบตาเก้าสิบเป็นสองร้อยพอดีค่ะ
อ้าวแล้วแบงค์พัน
อ่า ขอบใจค่ะ เอาแบงค์น้อยไม่ได้หรือครับ มีไหมครับ
แบงค์ร้อยไม่มีมีแบงค์ยี่สิบ
ได้ไหมครับแบงค์ยี่สิบเอาสองร้อยได้ไหมโอเคเอาแบงค์พันให้นะคะน้ำเงินไปแล้วนะ
เอาตีนตีนสามอันเท่าไหร่
สามอันยี่สิบ
เอาสามอันหก
ขนมจีนเอาไหม
คนลุมครับ คนลุม ขายดีมาก